บอกฉันหน่อยได้หรือไม่จ๊ะว่าที่นี่คือที่ใด
ในนิมิตของข้าเด็กคนนี้จะเป็นผู้มาปลดปล่อยวิญญาณของพวกเราให้เป็นอิสระ เอ็งจงนั่งสมาธิจนกว่าธูปก้านนั้นจะดับลง เจ้าเล่ห์นักและเอง
ถ้าเก่งจริงก็ตามไม่ทันสิจ๊ะ
ไอ้ผาถึงเวลาแล้วที่เอ็งจะต้องเดินทางไปยังเมืองสุพรรณ
ข้ากับไอ้แท่นจะเป็นคนนำทางเองไปที่เมืองสุบรรณ
ยากที่สุดที่ตามหาก็คือเธอเมื่อหาเจอแล้วอย่าต้องกลัวต้องหยุด อุปสรรคหากคนรักให้พิสูจน์แผ่นฟ้า มหาสมุทร ไม่อาจจะหยุดหัวใจ